เสียงอยู่ไหนแล้ว นี่คือการเปิดตัวครับพรีเซนเตอร์เบอร์แรกสองท่านครับภายใต้แบรนด์ Prove Plus ส่งเสียงต้อนรับนิชคุณและเชอรีน และนี่คือพรีเซนเตอร์ครับเบอร์แรกภายใต้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Prove Plus นะครับหรือโปรไบโอติกครับเป็นตัวแทนของการดูแลสุขภาพที่ดีของคนไทยครับผ่านสองพรีเซนเตอร์ของเราก็คือคุณนิชคุณและคุณเชอรีนนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือดัง